ค่ะ
มาเริ่มกันที่เรื่องราวแรกกันเลยดีกว่านะฮะเรื่องราวของคุณเป๊กผลิตโชคเรามาสรุป recap กันสักหน่อยพี่ปูนบอกว่าเรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงของวันที่3 แต่จริงๆเนี่ยช่วงเกิดขึ้นในช่วงของใช้คำว่าหัวรุ่งวันที่3ได้ไหมพอช่วงเกิดหลังจากเที่ยงคืนของวันที่2อ่ะ
ค่ะ อืม ก็คือ วันที่สามนั่นแหละก็คือกลางค่ำกลางคืนตอนตีหนึ่ง
แต่ ตีหนึ่ง
ระหว่างวันที่สองต่อไปวันที่สาม
เห็นมาก็คือแบบ ambulance นะฮะหน่วยพยาบาลมา
เออ
รุมคุณเป๊กมากแล้วก็มีให้ข้อมูลบอกว่าคุณเป๊กเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายโดยการใช้มีด
อืม
ปาดเฉียดบริเวณเกือบถึงคอแต่อยู่ที่คาง
อืม คาง
ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยยาวประมาณสัก20เซนติเมตร
มีสองเล่มด้วยนะ
มี2เล่มไม่ใช่เล่มเดียวซึ่งบุคคลที่เรียกว่าเป็นบุคคลที่เป็นผู้
เออเออ
กระทำ ผู้กระทำเนี่ยนะฮะก็คือหนุ่มอายุวัย21ปี
เป็นไรเดอร์ไรจิต
เป็นไรเดอร์นี่คือตอนแรกคือข้อมูลมาแค่นี้ก่อน
อืม อืม
ทุกคนตกใจมากสื่อทุกสื่อแบบโอ้โหโหมกระหน่ำเลยว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเพราะณตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็สามารถควบคุมตัวหนุ่มคนนี้ได้แล้วนะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงของกระบวนการสืบสวนสอบสวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม1
อืม ค่ะ อืม อ่า
2 3 4 5
อืม
ซึ่งเสร็จแล้วปุ๊บหนุ่มคนนี้เขาก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามันเกิดเหตุการณ์จากอะไรยังไงนะฮะไหนลองเล่าให้ฟังซิเกิดเหตุการณ์อะไร
อ่า ก็คือเรื่องราวก็คือว่าเหตุการณ์เลยเนาะต่อจากคุณฟรีคุณคือคุณหนุ่มไรเดอร์คนนี้ก็บอกว่าที่ทำไปแต่เพราะว่าป้องกันตัว
ใช่
จากนั้นนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินกว่าเหตุไหม
ทำไมถึงพกมีดล่ะ
คนดีๆดึกดึกดื่นดื่นอะอย่างเธอไปเซเว่นเธอพกมีดไปเซเว่นปะ
ไม่พอเธอฉันพกมีดทำไม
<laughs> เออเข้าใจไหม
ฉันไม่ต้องการทำร้ายใครเธออาจถามว่า มิแล้วเธอเห็น อาวุธไหมฉันเรียกว่าอาวุธแล้วกัน
อ่ะ อาวุธ
อาวุธเธอมันไม่ใช่มีดปกติไม่ใช่มีดทำครัวที่
เป็น feel แบบมีดพร้าด้ามยาวอ่ะ
อันนี้คือเป็นอาวุธใช้ป้องกันตัวโดยปกติเราเคยเห็นกันในละครในภาพยนตร์เลยคุณผู้ชม
โฟคิงอ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะหลังจากนั้นปุ๊บทีนี้พอเขาออกมาให้ข้อมูลว่าเป็นการป้องกัน
อืม ค่ะ อ่า
ทีนี้แหละ เรื่องราวมันไม่จบเพียงเท่านี้เพราะข้อมูลเนี่ยอยู่ในโลกปัจจุบัน
ใช่ อืม
เรามีกล้อง CCTV
จริง
เอาล่ะทีนี้ยังไงพี่ปูน
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าไล่เรื่องราวเลยนะจากในกล้องที่เขตประติดประต่อเริ่มจากป้ายรถเมล์เลย
เขา คดีมันมาพลิกตรงกล้อง CCTV นี่แหละ
ใช่อ่ะเริ่มแรกนะคะคุณเป๊กเนี่ยก็ลงมาจากรถเอาผาดก็คือไปดื่มไปดิ้งมาร้านลาบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ตรงใกล้ๆบ้านฉันหัวหมากหัวใจพระราม 9
เอ อ เออก็คืออยู่ในร้านลาบก็คือตอนออกมาตอนเที่ยงคืน
ลาบแบบนี้เหรอ
ลาบลาบงี้เลยเออลาบกอยหนึ่งร้องเพลงร้องไปร้องมาเสร็จปุ๊บระหว่างนั้นนะมันเป็นเหตุการณ์แค่20
ลาบก้อย
นาทีคุณเป๊กขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็มาหลับอยู่หน้าป้ายรถเมล์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ในรถเอาผาดคันนั้นพอลงอืม
แต่หลายคนจับสังเกตอันนี้คือบอกคุณผู้ชมอย่างหลายคนจับสังเกตเพราะกล้องมันมีหลายจุดมาก
อืมอืม ใช่
สิ่งหนึ่งที่คุณเป๊ก กับคนขับรถเนี่ยนำมันด้วยในร้านเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องดื่มหรือเปล่า
ก็ดื่ม drink อะไรกันไปพวกเราก็ดื่ม drink พอเสร็จปุ๊บพอจากนั้นเนี่ยคุณเป๊กเนี่ยก็เริ่มเกิดอาการแบบน่าจะแบบไม่มีสติแล้วก็นั่งหลับไปนั่งหลับไปเสร็จปุ๊บคนขับรถเนี่ยก็มาคุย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 ไปมามียามมาเริ่มมีคนมาช่วยเจรจาคุณเป๊กก็รู้สึกว่ามันมีคนนอกแล้วก็ขาดสติก็เลยโวยวายก็ขึ้นไปปีนแท็กซี่ก่อน
แท็กซี่จอดอยู่
ก็ขึ้นไปปีนปีนเสร็จปุ๊บยังไม่พอก็ขึ้นไปรถกระบะแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพที่คุณเป๊กเนี่ยไปเกาะรถกระบะอยู่ด้านหน้า
ลองดูคลิปก่อนลองดูคลิป
ลองดูคลิปนะจ๊ะ
พร้อมๆกัน
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนประมาณนี้
ไหนคุณโอ๊ต play คลิปยัง
ก็คือพอหลังจากเห็นคลิปเนี้ยนะคะ
อันนี้คือคลิปนี้เนี่ยคือคุณเป๊กเขาขึ้นมา
ใช่
บนรถกระบะแล้วหลังจากที่ขึ้นรถแท็กซี่
ใช่ ใช่
แล้วก็คือจริงๆแล้วมันจะมีอีกมุมนึงที่แบบ
ใช่
เห็นตั้งแต่ตอนเดินขึ้นรถกระบะเลยแต่นี่คือรถกระบะเขาพยายามขับเบาๆแล้ว
ค่ะ อืมอืมอืม
คือณตอนนั้นคือรถกำลังขับอยู่
ใช่
คือมีรถอยู่คุณเป๊กก็เดินออกมาบนท้องถนนแล้วก็พอรถเห็นปุ๊บรถก็ต้องชะลอ
ค่ะ ใช่
ปุ๊บคุณเป๊กก็เลยขึ้นรถ
ขึ้นรถ
เฮ้ยหรือว่านึกว่าเป็นออผ่านหรือเปล่า
น่าจะ
แล้วก็ขึ้น
น่าจะขึ้นผิดทาง
ก็ขึ้นรถไปแล้วก็รถก็แบบพยายามชะลอเห็นปั๊มน้ำมันพอดีก็เลยชะลอเลี้ยวเข้ามา
อ่า อ่าอ่า แต่ว่าถ้า
ในปั๊ม
ในนี้แต่ถ้าเกิดจับสังเกตดีๆนะคะคุณเป๊กแบบพอรู้ว่าตัวเองขาดสติคุณเป๊กได้ยกมือไหว้ขอโทษ
อันนี้เลยคือเนี่ยอันทีมงานพอสหน่อยพอสหน่อยพอสก่อนที่จะทะเลาะกันคือพอคุณเป๊กเนี่ยรถเข้ามาจอดแล้วปุ๊บแน่นอนว่าคนขับรถ
อืม คลิปนี้เลย เออ อืม อืมก็ลงรถมา
กับคนที่นั่งมาด้วยกันเขาก็ต้องแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคุณคือใคร1
ค่ะ เออ
2 3 4 5น่าจะมีการคุยกันประมาณนี้แหละคุณเป๊กปุ๊บได้สติอย่างที่พี่บุญบอกเขาเลยขอโทษขอโพย
เออ อืม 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 เออขอโทษขอโทษ
สำหรับคนที่เขาขึ้นไปบนรถกระบะนะ
ใช่ ใช่เออ
ซึ่งแต่คนที่มีปัญหาที่ต่อยกับคุณเป๊กและก็ทำร้ายร่างกายคุณเป๊ก
ไรเดอร์ อืม อืม
ไม่ใช่สองคนนั้นเพราะเขาจบเคสกันไปแล้วแต่กลายเป็นไรเดอร์ที่เห็น
ใช่ก็คือ เออจู่ๆเนี่ยก็คือไรเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าแฟนของเขาเนี่ยได้ยินเสียงโวยวายผู้หญิงโวยวายเขาก็เลยบอกแฟนเขาว่าบอกผู้ชายว่าถ้าเธอไปช่วยดูหน่อยสิ
เข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเหมือนกับว่า
เขาอันนั้นเขาเติมน้ำมันอยู่ใช่ไหม
เขาอยู่ในปั๊มนี่แหละก็คือเรื่องของเรื่องคือเหมือนกับว่ามันมีการพูดไม่เข้าหูพูดจาอะไรไม่รู้แล้วทีนี้คุณเป๊กรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เลยมีปากเสียงกันพอมีปากเสียงกันเสร็จปุ๊บก็พูดจาโวยวายแล้วคุณเป๊กเปิดก่อน
ก็เลยนี่แหละก็เลยใช้เขาเรียกว่าใช้กำลังแหละ
เออ อ่ะ
ใช้กำลังแหละ
พอคุณเป๊กเปิดปุ๊บคนนี้ก็สวนกลับสวนไปสวนมาชุลมุนวุ่นวุ่นรักแมรี่และทำให้มีการหยิบอาวุธขึ้นมา ดาบพิฆาตอสูร
นี่คุณผู้ชมเห็นคุณคนเห็นนี่คือคุณเป๊กนะ
เออ เออเห็นปะคน
คือไรเดอร์คือใส่หมวก
ใส่หมวก
แล้วคือนะตอนนั้นคือคุณเป๊กโดนฟันไปแล้วปะ โดนฟันไปแล้วโดนฟันไปแล้วแต่ทีนี้ประเด็นคือแป๊บนึง
ใช่ใช่แล้วก็
stop ประเด็นคือโดนฟันไปปุ๊บเห็นไหมเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ทืบซ้ำ
ไรเดอร์ไปซ้ำมา
เธอต้องบอกว่าอันเนี้ยมือเปล่าคนเมามือเปล่าเอาง่ายๆเลยเนาะอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาเออ
นี่ นี่เต็มมือเลยอ่ะเราถามว่าถ้าเกิดว่าคนสมมติว่าคุณเป๊กต้องการจะทำร้ายพ่อหนุ่มไรเดอร์จริงๆคุณเป๊กเขาต้องเตรียมการปะแต่นี่คือ
อ่ะต่อ อืม ใช่ต้อง
เขาก็มือเปล่าอ่ะคุณแมนแมนอ่ะคุณใส่หมวกกันน็อกด้วยเขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ไม่มีอะไร อืม
นี่
เออ
คือแบบผู้จัดการคนขับรถมาแล้ว
เออ
เขาก็เดินเขาก็ยืนแบบนี้เลยเนาะ
เนี่ยพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอคุณเป๊กใช่ไหมคะหมดสติไปพักนึงเนี่ยเหมือนคือคนเรามันขาดสติอะ
อืม อืม
ลุกขึ้นมาไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรหรอก
อืม
แล้วเดี๋ยวลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งวนกิ๊ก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 
อืม
ทำให้คนเอาคลิปเหตุการณ์ตรงเนี้ยไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อใช่ไหมคุณฟีแล้วทำให้เกิดการอะไรออกมา
อืม ใช่ คือหลายคนก็เลยบอกมาตั้งคำถามมาพูดถึงว่าเอ๊ะพฤติกรรมของคุณเป๊กเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตั้งคำถามเลยว่าเอ๊ะด้วยฤทธิ์ของอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่าไปดื่มมาหนึ่งเขาก็เลยให้วิจารณ์กันไปเลย
เออ ค่ะ อืม อืม เออเออ อืม
นะฮะว่าเอ๊ะพี่เป๊กควรจะแบบ ดื่มพอประมาณไหม
อืม
อะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือเขาก็เป็นห่วงแหละเรื่องของการดงการดื่มนะฮะก็มีการวิจารณ์กันไปแต่ทีนี้แหละคือสุดท้ายปุ๊บก็มีมุมสองมุมอ่ะพี่ปูน
ค่ะ เนาะเออใช่
มุมหนึ่งอ่ะคือคนเราอ่ะ มันเป็นมนุษย์อ่ะ
อืม
มันมีทั้งสองมุมทั้งมีแง่ดีและไม่ดีพี่เป๊กแม้ว่าเขาจะเป็นดาราไอดอลเขาก็เป็น
ก็เป็นคนน่ะ
มนุษย์คนหนึ่ง
อืม
อ่ะถามเราสองคนว่าเคยดื่มไหมเราก็เคยดื่มแต่นั้นแหละประเด็นคือสุดท้ายปุ๊บแบบด้วยความที่เขาเป็นบุคคลสาธารณะที่หลายคน
เคย แล้วเคยดื่ม เออเออเออ
ให้การชื่นชมนิยมชมชอบปุ๊บเป็นไอดอลปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการเพ่งเล็งแหละ
ค่ะ อืมอืม
จริงๆเหตุการณ์เรื่องของการเมาถ้าเกิดว่านับพี่เป๊กเป็นคนทั่วไป
ค่ะ
ก็มนุษย์คนหนึ่งที่เมาแค่นั้นเลย
ใช่แต่พอหลังจากที่มันเกิดเหตุนู่นนี่นั่นคุณเป๊กก็เข้าไปรักษา อ่ะ
คุณเป๊กเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะ
รักษาตัวอืม อ่า อืม
คือในเรื่องของการปาดเนี่ยมันลึกพอประมาณเลยมีคุณหมอเอาท่านหนึ่งออกมาวิเคราะห์เลยว่า
น่า เออ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลึกกว่านี้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้มัดกล้ามเนื้อเนี่ยโดนเส้นประสาทต่างๆในเรื่องของการร้องเพลงและการพูดถ้าเกิดว่าโดนเส้นนั้นจริงๆเนี่ย
ฉันแบบ อืม ใช่ โอ้
ทำให้คุณเป๊กในอนาคตนี่คือปากเบี้ยวเลยนะ
ก็เหมือนใช่ใช่
ปากใช้คำว่าปากเบี้ยวเลยแต่ทีนี้เนี่ยดีที่ว่า
อืม สาธุบุญนะอืมอืม
ไม่ ลึกคือแพทย์ทุกอย่างออกมายืนยันแล้วว่าดีที่ไม่โดนเส้นประสาทจุดสำคัญจุดนั้นที่ส่งผลก็เลย
ค่ะ อืม อืม
ทำให้ แฟนๆเบาใจบ้าเบาใจไปได้แต่ทีนี้แหละพอมันมีการสืบสาวข้อมูลต่างๆปุ๊บ
แล้วเออเออ
ตำรวจเขาก็เพ่งเล็งแล้วว่า เฮ้ยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเขาก็มีการตั้งข้อหานะฮะหนุ่มคนนี้แหละ2ข้อหาด้วยกัน
ใช่ค่ะมีหนึ่งข้อหานะคะคือพกพาอาวุธมีด
อาวุธใช
ในที่สาธารณะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือทำร้ายร่างกาย
่ พยายามทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายแต่ว่าเดี๋ยวต่อจากเนี้ยไปต้องมาดูว่าคุณเป๊กเนี่ยจะไปแจ้งความอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
มีแหล่งข่าวบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็คือสน.หัวหมากก็เตรียมที่เรียกที่จากคุณเป๊กและคุณเป๊กก็พร้อมที่จะเข้าไปให้ข้อมูลตอนนี้คือรักษาตัวอยู่นะฮะแต่ทีนี้แหละมันกระทบถึงเรื่องงานด้วยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ทางจากคอนเสิร์ตที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเป๊กผลิตโชคนะครับ Forever Love Concert นี่
ค่ะ อืม
ก็น่าจะเป็นวันที่ 16นะฮะสิงหาคมที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ซึ่งแฟนๆซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วแฟนๆแม่นดเต็มมาก
นุชนุชนุชอืม
แม่นดเต็มมากเพราะเป็นการอวยพรวันเกิดให้คุณเป๊กด้วย
ค่ะ
นะฮะเขาก็ยกเลิกใช้คำว่าแต่เขาใช้คำว่าเลื่อนโดยไม่มีกำหนดพร้อมกับคืนเงินมันก็เหมือนกับเป็นการยกเลิกไกลๆไหม
เออ ใช่ ยกเลิกไกลๆเออเออ
นะฮะงั้นผมใช้คำว่าเลื่อนโดยไม่มีกำหนดแล้วกัน
อืม ใช่
นะครับผมซึ่งแฟนๆก็ให้กำลังใจแล้วก็ เหล่าผู้ใหญ่ที่เคยร่วมงานด้วยดาราหลายคนก็ให้กำลังใจแต่เรื่องนี้ดาราก็มีทัวร์ลงด้วยนะ
ก็เข้าใจแต่ว่าทีเนี้ยอย่างพี่บุ๋มเองนะคะแต่เล่าให้ฟังกันก่อนอย่างพี่บุ๋มเองคิดพิรวิสนะคะก็เขาก็
อืม อืมอืม คิดเราไว้
ใช่พิรวิสเขาก็ออกมาให้กำลังใจหลังจากที่ทราบข่าวทีเนี้ยของพี่บุ๋มมาก็ออกมาบอกว่ารู้ไหมว่าที่ผ่านมาเป๊กอะเอาเงินจากแฟนคลับก็คือมาร่วมบริจาคให้กับมูล
อืม มาร่วมบริจาคตลอดเลยใช
ตลอดเลย
่
ก็คือคนเราสามารถขาดสติขาดอะไรได้
ก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีสองมุมอ่ะ
อืมสองมุมสองมุม
แต่ทีนี้แหละอ่ะล่าสุดเมื่อเช้านี้เลยครับผมคุณเป๊กล่าสุดเลยได้ออกมาเปิดคลิปนะครับผม
เออค่ะ
รู้สึกขอโทษกับสิ่งที่ตัวเองนั้นขาดสติไปแล้วก็น้ำเสียงก็คือเอาจริงๆเราฟังแล้วเราก็รู้สึกสงสารแล้วก็เข้าใจนะลองไปฟังกันสักหน่อยไหมฮะไปฟังกันสักหน่อยครับทีมงาน
อืม เข้าใจเออ ค่ะ
ผลิตโชคกัลยาณบุตรครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับ มากราบขอโทษ คนไทยทุกๆคนเลยนะครับ ที่ทำให้ทุกคน ผิดหวังนะครับ ในตัวของผมเองนะครับ ในตัวของผมเองผมก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองเช่นกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึก เสียใจนะครับ ในการกระทำที่ทำลงไปในวันนั้นนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมาย ที่ทุกคนได้ชมคลิปนะครับ จริงๆแล้วผมไม่มีเจตนานะครับ อยากจะทำให้ใครต้อง เจ็บตัวหรือว่าอยากจะทำให้ใครเสียใจ เลยครับ แต่ด้วยความที่ผม พลาด ผม ได้มีการ ดื่มเยอะเกินไปนะครับจนผมทำให้ผม ครองสติได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยอาจจะมีอาการ ครองสติได้
ประมาณนี้สุดท้ายปุ๊บพี่เป๊กออกมาบอกแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพี่เป๊กดื่ม
นี้ อืม เอาดื่ม drink
แล้วก็ขอโทษประชาชนแล้วก็
I'm so sorry
ทุกคนเลยนะครับผมที่
เออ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 
ให้กำลังใจนะฮะ
อ่า อ่าเออเออ
นะฮะอย่าเพิ่งโทรมา
เออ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 ชอบมากคอลเซ็นเตอร์ลงมาจากเขมรค่ะเออ
นะฮะ นะครับผมก็นั่นแหละครับคือสุดท้ายแล้วก็เรื่องเกิดขึ้นแล้ว
เออ ค่ะ
เอาจริงทุกอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรับสิ่งที่
เกิดขึ้นใช่ใช่
กระทำแล้วก็เกิดขึ้นให้ได้หลังจากนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเคสตัวอย่างให้กับศิลปินหลายๆคนเอาจริงๆเคสเรื่องของการดื่มสุราแล้วก็เมาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
ใช่ อืม
บางคนอาจจะเจอในอีกหนึ่งรูปแบบอย่างคุณเป๊กก็เจออีกเคสหนึ่งอย่างหลายๆท่านที่เป็นศิลปินคนบันเทิงเองทุกคนทราบข่าวแล้วว่าก็เป็นอีกเคสหนึ่งเหมือนกันฉะนั้นปุ๊บเนี่ยสติสำคัญที่สุดนะครับดื่มได้ไม่มีใครว่านะแต่
ใช่ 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 อืม ใช่ดื่มเลยอืม
อย่าลืมว่าเรา เป็นคนสาธารณะจะทำอะไรก็นิดนึงนะครับผมไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบนี้นะฮะถือว่าผมเชื่อว่า
ใช่ อืม เออ
แฟนๆก็ให้กำลังใจแหละเราก็ เป็นส่วนหนึ่งเรื่องของทุกอย่างก็เดี๋ยวว่ากันไปตามกระบวนการแล้วกันนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้คุณเป๊กก็น่าจะออกมาอัปเดต
อ่า